นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับเรานะครับ ช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับ ผมเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็นะครับ มา เดินเล่นนะครับ พาออกกำลังกายเช่นเคยนะครับผม กินหญ้านะครับแม่ๆเดินกินหญ้าต่อนะครับ มากับ ชมพู่โพธิ์ทองเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูชมโพธิ์ทองก่อนนะครับโพธิ์ทองยังกินอยู่นะครับ ใกล้ใกล้จะตกมันหรือยังพ่อฮัน
ก็ ปีใหม่นู่นแหละครับผม
ครับปีใหม่
ครับ
นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับแม่ๆ ถ้าเดี๋ยวเราจะถามดูนะครับว่าเวลาโพธิ์ทองจะตกมันนี่จะมีอาการยังไงครับ
มีอาการ ตาเขาจะเหล่ตามควานครับผม
ตาจะเหลตามควานนะครับ
ครับ
แล้วก็จูจะออกมาใช่ไหม
ครับผม
ปกตินี่ถ้าไม่ตกมันนี่จูจะไม่ค่อยออกนะครับโพธิ์ทอง
ขี่ก็ไม่เอาออกครับ
ครับขนาดทียังไม่เอาออกนะครับ แล้วก็ จูเขาจะสีแดงนะครับแดงเลยนะครับแดงน่ากลัวมากนะครับแม่
ครับผมถ้าจะตกมันมันจะออกสีแดงๆแล้วก็เป็นสีม่วงนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
ขึ้นสีม่วงเลย
ซึ่งจะสื่ออาการเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
สื่อแล้วก็บอกอาการเลยว่า เขาจะตกมันนะครับ
อันนี้คืออาการของโพธิ์ทองนะครับผมและตานี่จะ
นู่น
ถ้าควานผูกเสร็จปั๊บเขาจะเหลตามเลยครับ
ครับถ้าปลูกเสร็จเขาจะมองตาม
ต้องสังเกตดูให้ดีครับ
ครับผม นะครับก็โพธิ์ทองก็จะมีอาการบอกก่อนครับทุกครั้งนะครับผม
จะให้กระโดดใส่หรืออะไรไม่มีครับผม
แต่ไม่มีนะครับ
แค่ใช้สายตาครับผมใช้สาย
ควานบอกว่าไม่เคยมีว่าขี้ไก่ออกนะครับค่อยไปผูกนะครับไม่มีนะครับเพราะว่าโพธิ์ทองอาการจะออกก่อนเลยนะครับอาการจะออกก่อนที่ ขมับจะมีขี้ไก่หรือว่ามีน้ำมันซึมออกมานะครับ ทุกปีนะครับ มีอาการเลยนะครับสุดหล่อของเรา
ถ้าเขาเหล่ตามแล้วก็ผูกไว้เลยครับ อัดหญ้าเต็มที่ก็
ครับผม
ประมาณไม่เกินอาทิตย์ก็น้ำมันจะไหลออกเต็มที่เลยครับผม
ครับ ดูนะครับ นู่นสาวน้อยของเราเดินกินคนเดียวเลยไม่สนใจผู้บ่าวแล้ววันนี้นะครับ บอกว่า วันนี้ขอกินเต็มที่หน่อยนะครับผม เนี่ยเขาดีคือว่าโพธิ์ทองเป็นช้างเลี้ยงง่ายนะครับแม่ๆไปอยู่ตรงไหนก็กินตรงนั้นนะครับหนู ไม่ขยับตัวเลยนะครับผม ไม่เหมือนชมพู่นะครับ นู่น ชมพู่เดินไป สี่ที่ห้าที่แล้วนะครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ นะครับก็ พามาให้ชมหนุ่มโลกับน้องชมพู่แสนสวยของเราเช่นเคยนะครับแม่ อากาศดีมากนะครับวันนี้ นะครับแดดออกแต่เช้าเลยนะครับดูนะครับ <laughs> อากาศออกแต่เช้าเลยนะครับ
ท้องฟ้าโล่งเลย
ปกติจะ อากาศไม่ค่อยแดดออกขนาดนี้นะครับผมแต่เช้า
อืม
ชมพู่ ทำไมกินดียังลูก
ขึ้นเขาขึ้นเขา
โพธิ์ทองกับพ่อใหญ่ออมทรัพย์นี่ จะกินคล้ายๆกันนะครับ กินเหมือนกันเลยนะครับ
เงินตัวไหนก็กินแต่เกลือย่างกินที่ย่าดีๆ
หนุ่มหล่อของเรานะครับ เดินไปเดินมาแล้วครับแม่ๆเริ่มเดินแล้ว ก็เป็นภาษาเขาเนาะนะครับ ชมพู่จะเป็นนิสัยของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ชอบเดินนะครับเดินกินเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ไม่ถูกใจก็เดินไปตรงใหม่นะครับ ไม่เหมือนหนุ่มหล่อของเราเนาะนะครับ ก็เช้าๆก็จะพามาเดินกินหญ้านะครับแต่เช้านะครับผม รีแลกซ์ร่างกายนะครับยืดเส้นยืดสาย
บางทีจะเอาที่อยู่ว่า วันยังก็
ไหนชมพู่เอ้ยชมพู่ ยกมือขึ้นหน่อย นี่นะครับก็ จะได้เห็นว่าช้างของเรานะครับ จะไม่อยู่กับที่แน่นอนนะครับแม่ๆ นะครับ ถึงเราไม่มีงานนะครับเราไปเกี่ยวหญ้ามาเราก็ต้องพาเดินนะครับผม นะครับ เพื่อสุขภาพของเขาเนาะนะครับ ดีกว่าเราจะต้องมานั่งรักษาทีหลังเนาะนะครับ การเอาใจใส่นะครับของช้างของเราก็ จะประมาณนี้นะครับผมอาจจะ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมแต่เราก็จะพยายามทำเต็มที่เนาะนะครับ เพื่อให้เขานะครับ มีการอยู่การกินที่ดีนะครับและมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม นะครับ นี่มาแล้วเดินมาแล้วครับแม่ๆ ไปไหนอีก ปล่อยนะครับชมพู่ปล่อยได้นะครับไม่ไปไหนแน่นอนนะครับแม่ ก็เราจะให้เขากินนะครับตามใจที่เขาชอบนะ เช้ามาพ่อควานก็ไปเกี่ยวมาให้แล้วนะครับ ไปตั้งแต่ตี 5นะครับ ตี 5กว่าๆกลับมานะครับกลับมาก็พามาเดินนะครับมาเดิน ออกกำลังกายกินหญ้านะครับผม ไปแล้วครับ เดี๋ยวสักพักก็ไปกินต้นสับปะรดนะครับต่อนะครับ จะเดินไปไหนนอนั่น จะเดินไปไหนนี่ หาของกินอยู่พ่อนะครับชมพู่ <laughs> นะครับไม่ไปไหนนะครับแม่เขาเดินก็เดินไปเลยครับเขาไม่ไปไหนแน่นอนนะครับ นะครับ ชมพู่ว่าหนูไปหาของอร่อยกินก่อนนะครับ นี่ <laughs> เจ้านี่ไม่ยอมขยับตัวเลยนะครับแม่ ไม่ขยับตัวไปไหนเลยนะครับ เยอะเยอะเยอะมา นี่เลย จะไปไหนทางนู้น เดินไปแล้ว เยอะเยอะเยอะมา เร็ว ไปไหนนี่จะกลับแล้วนะนี่ มาเร็ว มาเว้นมา ดูเดินมาเลยครับแม่ กลัวกลัว กลัวกลัวพ่อหนีบ่ นี่น่ารักจังเลยนะครับ เขาก็เหมือนลูกช้างเชือกหนึ่งนะครับแม่อายุ20แต่ว่า ยังเหมือนลูกช้างอยู่นะครับ <laughs> นะครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับกดติดตามและให้กำลังใจนะครับ ช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่กันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ น้องชมพู่นะครับผม พี่โพทองกันด้วยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้พ่อควานก็จะขอ อนุญาตนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับชมพู่ bye bye ลูก มานี่เลยบนสูง bye bye ลูก bye bye สวยงามมากครับผมสวยงามสวัสดีครับ
ครับผม